สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับ มาอยู่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะฮะ เอฟ ซี ก็หลายๆท่านนะฮะ ก็มาขอไหว้ปู่นะฮะ เอฟ ซี ตอนอ่าสี่โมงนะครับเนาะ ตอนสี่โมงนะครับ เราก็จะดูกันนะฮะเนาะว่า มีใครมาบ้างนะฮะ เอฟ ซี จากไหนนะฮะ อืมครับเนาะ ก็มีหลายช่องนะฮะ เอฟ ซี อยู่หน้าบ้านลุงนะ เอฟ ซี ก็มีย่าหนิงนะครับ อืม อืมฮะ ก็แม่ ป้าฮันนี่กกอกย่าหนิงกกอกนะฮะ
ใช่อ้าวแมงทับพลูมาถึงนี่เลยนี่เอฟ
ครับ ครับ
ซี
เอฟ ซี มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอ่ามุกดาหารค่ะมาจากมุกดาหารค่ะ
มุกดาหารนะฮะ ก็มาเพื่อไหว้
อ๋อไหว้องค์ปู่ก่อนจะไปมุกดาอ่าจะไปสกลนครนะคะ
ปู่ นะฮะ จะไปสกลนครนะ เอฟ ซีนะ
ค่ะโอ้แมงทับพลูลมอะไรหอบมาถึงนี่สงสัยจะเป็นลมหนาวนะคะ
ลมหนาวนะฮะ
ลมหนาวหอบแมงทับพลูมาถึงนี่เลย
อ่า
โอ้โห
อ่าฮะก็มีพี่เสือด้วยนะครับ
เนาะ
อยู่หน้าบ้านลุงนะฮะ
เออ ปกติแมงทับพลูไม่ออกมานะ
อ่า ผมออกมา
จริงเหรอไม่เห็นเลย
จริงนะฮะอ๋อจริงนะฮะ
เออ ปกติจะไม่เห็นแมงทับพลูออกมาเลยนะ
อืมนะฮะเขาก็ขึ้นรถ
แมงทับพลูก็จะเก็บเนื้อเก็บตัวในสวนยางนะคะ
อ่า
จะ
ถ่าย
ฮะ
ฟัง
ปกให้หน่อย
นะ
ถ่ายปกกับแม่ให้หน่อย
อื
นี่นะฮะ เอฟ ซี เขาก็จะขึ้นรถกลับแล้วนะฮะ
ม
ครับ
อืม
จะขึ้นไลฟ์ไม่มีอะไรไลฟ์
อืม
ไม่มี
นี่ฮะ เอฟ ซีก็ขึ้นรถกลับแล้วนะฮะเนาะ
ไม่มีเรื่องอะไร
อืม
อ่ากลับ
นะคะ
เอฟ ซีจากมุกดาหารนะฮะ
แมงทับพลู ออกมาจาก
เอฟซี
สวนยางแล้วนะคะ ถ้าไม่หนาวเขาก็ไม่ออกมานะคะ
อ่าฮะ
เนี่ย ออกมาให้มันโดนแดดมั้งนะ
นะครับผมใช่แล้วครับ
ใช่ไหมอยู่สวนยางมันหนาวใช่ไหม
ใช่อยู่สวนยางหนาวก็เลยออกมา
โอ้ เห็นไหมเห็นไหม
รับลมแดดนะฮะ เอฟ
โอ้
ซี
มารับลมแดดเห็นไหม
ใช่นะฮะ
เออ นานๆทีเราจะได้เห็นแมงทับพลูนะคะ
ใช่นะครับ
ไม่ค่อยได้เห็นได้ง่ายๆนะคะเนี่ย
<laughs> โอ้ผมก็ออกมาอยู่นะฮะ
จริงเหรอ
จริงนะครับผม
โอ้ เราไม่ค่อยเห็นนะคะ
อื
เราไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ
ม
แมงทับพลูนี่เป็นคนที่แบบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะเนี่ย
ฮะ
โอ้ย ไม่ค่อยได้เจอง่ายๆนะ
อ่าฮะ ก็กลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี ก็มาจากมุกดาหารนะครับ ไปต่อที่สกลนครนะฮะ
ใช่
ใช่ไหมป้านี่นะฮะ
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่าเอฟ
อืม
ซี จะไป
ไปแล้วก่อนที่จะไปก็จะมาไหว้องค์ปู่ก่อนนะครับ
อ่ามุกดาหารนะคะ อ่าแวะองค์ไหว้องค์ปู่ก่อนนะคะ
กราบขอพรนะฮะ
นะคะกราบขอพรก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสามสี่ท่านนะคะ
โชคดีมีชัยอย่างนี้นะ เอฟ ซี
แบบเอาหายไปไหนแล้วบัดนี้
อันนี้รถใครมาอีกเนาะนะฮะ
อ่า
เตรียมกันนะครับ
เอารถใครอ่ะ
ก็ ฮะ เอฟ ซี ใช่ไหม
รถไถนอน
ใครเนาะ
สวัสดีค่ะทำอะไรคะ
สวัสดีนะครับ
เขามาซื้อปลาแห้ง
อ๋อ
โอ้มาซื้อปลาแห้งเหรอคะ
อ่าเขามาซื้อปลาแห้งเขาบ้
โอ เอา
เขามา
อกว่า
กระบะมาเหมาเลยนะคะนะ
ซื้อปลาแห้ง
ร้อยห่อเท่าไหร่
อ๋อร้อยห่อเนี่ยครับ
เออ
เอฟ ซี ก็มาซื้อปลาแห้งนะฮะ
ฮะ
ร้อยห่อ
เอฟซี เนาะ
ร้อยห่อ
ร้อยห่อเท่าไหร่
ร้อยห่อเท่าไหร่เนาะสามพันเออเท่าไหร่
<laughs> ฮะ
<laughs>
อืม
คิดเอาเงินก็ไม่ถูกที่ดีใจนะคะจะมาเหมาร้อยห่อ
นี่ครับ
สี่โมง
โอ้ โอ
นะครับ
สี่นาฬิกาแปด
้ย ห่อละร้อยนี่
อ่า
ร้อยห่อเท่าไหร่หนึ่งพันหนึ่งหมื่น
อ่าร้อยห่อห่อละร้อยก็
มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
หนึ่งหมื่น
หนึ่งพันนี่แหละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทโอ้
อืม
ยเสือก็ทำให้ตกใจนะคะ
อื มนะฮะ
เราก็ดีใจเนาะ
อ่า
เสือนี่ก็โอ้ยเนาะ
อืม
ทำไมแดดแรงจังเลยกลัวดำน่ะไปหาที่นั่งตรงไหนดี
อืม <chuckles>
เออเราก็กลัวเหมือนกัน
นี่นี่ยายมานั่งตรงนี้มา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 
อ่า
ตรงไหนอ่ะ
นี่มัน
อืมนะครับ
มันร่มหน่อยนะฝั่งนู้นมัน
โอ้
ก็มากับแฟนเขานะฮะเนาะ
เอาเอาเอา
นี่นั่งอยู่หน้าบ้านลุงตรงนี้แหละนี่
อ่า นี่นะฮะ ก็มี เอฟ ซี มาซื้อปลาแห้งนะครับร้อยห่อนะฮะ
ชาติมาถึงกก
อาลูกเขาจะเลี้ยงอะไรน่ะ
อ่า
ไม่รู้สิ
อืมฮะ
เขาเลี้ยงเราไหมนะ
อะไรเลี้ยงเรา
นั่นแหละเขาเลี้ยงเราไหมนะ
ไม่ใช่เขามารับของน่ะ
ไม่รู้นะครับอืมฮะ
เขามารับของ
อ๋อ
เขามารับของนะฮะ
เขามารับของ
เขามาขนของ
เขามาขนของใคร
อืม
ดูรถสิดูทรงรถอย่างนี้เป็นรถขนของ
รถทรงรถนะฮะ
ไหนไหน
ไง ก็นู่นไงทรงรถ
อ่า
นี่นี่ไหนไหน
แบบนี้นะ
ส่งรถนะฮะใช่นะ
ไหนไหนดูซิหนูซิ
มันเป็นรถบรรทุกของ
อ่ามาขนของเขาขนของใครขนของเสือเหรอ
ใช่เป็นรถบรรทุกของนะครับ ของ
อืม
เสือจะกลับบ้านเหรอ
ใคร
ยาฮันนี่
<laughs>
เขาจะมารับรับของยาฮันนี่กลับหมดแล้ว
อ่า
จริงเหรอ
รู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะครับสี่
อ้าวเพราะว่าอะไรรู้ไหม
<laughs>
ว่าอะไรเนาะ
ฮะ
ในซอยไม่มีใครอยู่เลย
อ่า
ไม่กล้าอยู่
แล้วยายนี่จะอยู่กับใคร
หืม
ทางซอยยายนี่อยู่คนเดียวตอนนี้รู้ยัง
เออ
อืมฮะ
ทั้งซอยอยู่คนเดียวนะเนี่ยผู้ยิ่งใหญ่
จริงเหรอฮะ
ใช่ผู้ยิ่งใหญ่
อ่าไม่กลัวไปเปลี่ยวขึ้นไปเปลี่ยวอย่างนี้เหรอ
โอ้โหเธออย่าพูดให้ฉันเสียวเลย
<laughs>
ฉันก็ยิ่งเสียวเสียวอยู่
เกิดขึ้นมีโจรโรคจิตขึ้นมาบุกขึ้นไปปั้มทำไงเนี่ย
โอ้เธอทำไมพูดอย่างนั้น
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะ
โอ้ ยฉันก็ภาวนาอยู่ว่าอย่าให้มีอย่างนั้นนะ
เออ
โอ้ย
<laughs> หยอกนะพี่เสือทำให้เสีย
โจร
ไอ้
ขวัญอีกแล้ว
อะไรนะ
นี่เมื่อ
เออ
โจรโจร
ตอนบ่ายฝรั่งมา
เออฝรั่งมา
เออเออว่า
นี่เขาวิ่งไปเลยเขา
โอ้ วิ่ง
เออ
วิ่งไปถามฝรั่งเลย
ไปแล้วใช่ไหมอ่า
อ่าอ่าถามว่า
ถามว่ามีคู่แล้วหรือยัง
ถามว่า นะ <chuckles>
<laughs>
วิ่งไปถามฝรั่งอย่างเร็วเลย
อืมถามฝรั่งอย่างเลย
มีคู่แล้วหรือยังโอ
อยู่ไหน
อืม
้ย
ของคอยบ่
โทรศัพท์ใครเนาะ
ไอ้ของคอยอยู่ครบนี่
ห้องเสือห้องเสือห้องเสือเดี๋ยวมาโทรศัพท์ก่อน
อ่านะครับแล้วก็ไป
เสือ
หาหาตาก่อนนะฮะหาตาก่อน
อ๋อเสือ
ตาอยู่นู่นนะฮะ ตา
อายะ
ตากลับมาจากนู่นนะยังไม่ได้
อ่าสวัสดีนะคะป้าป้าตานะคะ
ถ่ายเลยนะฮะ เราเดินไปหาตากันก่อนฮะ รถมาแล้วนะฮะเดินเร็วๆก่อนนะ อ่านั่นนะฮะ เสื้อใครนอนะฮะ ตาก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี อืม ฮะ ใครนะตา อ๋อโอเคโอเค ฮะ อ๋อครับครับ อ่ะผม ก็ตาก็นี่นะฮะนะนี่ อ่า นะฮะ ก็เสื้อนะฮะ กล้วยอะไรต่างๆบรรยากาศหน้าลานองค์ปู่นะก็มี นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกราบปู่องค์ปู่ หลายคนอยู่นะฮะ เอฟ ซี อืมนะฮะ อ๋อ อืมสองคนนะ นี่นะฮะ ลมพัดแรงว่อยๆเลยนะครับ ซอยเศรษฐีก็มีป้านี่กกอก อ่าอยู่คนเดียวนะฮะ เอฟ ซี อ่าซอยทั้งหมดทั้งซอยนะฮะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับ อืมฮะ
ป้าคำใสแอบนอนวันกลางวันหรือเปล่าไม่เหรอ
อืม
ไม่ ไลฟ์สดไม่ทำคลิปตั้งแต่ได้ที่นอนมานะคะเราก็แอบมองนะ
ใครเหรอป้าป้านี่ใคร
คะ ป้าป้าคำใส
เหรอ ไม่
ป้าคำใสดีใจ
ไม่ไลฟ์สดไม่ทำคลิปเลย
ไม่ไลฟ์สดไม่ทำคลิปนอนคุยโทรศัพท์อย่างสบายหัวใจเลยโอ้
อ๋อ
ยเรา
ยินเหรอ
ฮะ
อืม
ระวังเขาได้ยินนะ
อื
<laughs>
มได้ยินก็ได้ยินนะ
อื ม
นิกกี้เป็นอะไรนิกกี้ไอ
นะฮะก็ประมาณนี้ เอฟซีอยู่อ่าหน้าลานองค์ปู่นะครับ
นะคะคุณ คุณพันนะคะ นะคะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะกราบไหว้ก่อนที่จะกลับอ่าสกลนครนะไปต่อที่สกลนครนะฮะเอฟซี
ใช่ไหมคะ เอาค่ะ อ่านิกกี้นิกกี้ไอนะคะไอแล้วก็เห็นเสือว่าเป็น
อ่า
อ่า
ก็มีหน้าบ้านของลุงก็มี
อ้วกด้วยนะคะเพราะว่าวันก่อนนะ
อ่ายูทูบเบอร์สามสี่ช่องนะครับ
อ่าอุทัยเทวี
อ่าพี่เสือ
บีบ
ชาแนลนะฮะ
ยางใส่ปากนะคะเห็นคุณตาฟื้นพูดอย่างนั้นนะคะ
นะครับพี่เสือพาไปแล้วก็พามาแล้วก็พาหลับแล้วก็พากลับ
ก็เลย ก็เฝ้าระวังนะคะว่าเขาจะมีอาการอะไร
แล้วก็ป้านี่กกอกนะครับนะครับ
อ่าผิดแปลกจากเดิมหรือเปล่านะคะนะ
อ่านะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ว่าแต่ เสือบอกว่าเขาไอนะคะ
subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม
ตอนที่อยู่ไทยเทวี ฉีดใส่ปากเขานะ
อ่า